เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Tuning Club Online นะครับผมเป็นเกมแข่งรถมาใหม่เอี่ยมมาอัพ เปิดตัวได้เดือนเดียวเองนะทุกคนนะเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ย ก็พี่ก็สนใจครับเกมนี้นะเพราะว่าการ เล่นของเกมนี้มันมีหลากหลายมากครับมันแตกต่างจาก Car Parking Car Parking ก็คือแต่งรถมาแข่งกันแค่นั้นไม่มีอะไรไม่มีภารกิจอะไรนะฮะเดี๋ยวมาดูภารกิจในเกมนี้นะฮะว่าจะมีภารกิจอะไรให้ทำมันเยอะมากนะฮะมันจะไม่น่าเบื่อเหมือน Car Parking เนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับมันมีจัดอันดับมีฤดูกาลมีแบบ คือมันไม่ต้องคือพี่อยากเล่นแบบเกมรถที่มันต้องไม่มีสูตรโกง ไม่มีบั๊กไม่มีอะไรมันจะสนุกคือเราวัดกันที่ความสามารถเลย วัดกันที่ความสามารถเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างนะครับทุกคนอันนี้ก็ไอ้พวก กราฟิกนะทุกคนนี้ก็เพิ่มเพื่อนนะครับนี่น่าจะเป็นการเพิ่มเพื่อนแบบ กดบวกนะข้างบนนี้ใช่ไหมทุกคนนี่เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นพวกกราฟ พวก การชนะอะไรเงี้ยการแข่ง มีภารกิจด้วยนะนี่เลเวลทุกคนของขวัญมีเงินในเกมนะครับผมมีตอนนี้พี่มีอยู่เท่าไหร่ 74,000 ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นเงินเติมใช่ไหม อันนี้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นที่ขายของ ก็จะมีกล่องสุ่มอะไรเงี้ยสุ่มได้ทุกคนนี่เห็นไหม สมัครกดติดตามอ๋อนี่ถ้าเรากดติดตามนะเราก็จะได้นะติดตามใน YouTube TikTok อะไรเงี้ย โอเค แล้วก็มีนี่ร้านรับ VIP อันนี้เป็น VIP น่าจะเป็นการเติมนะแล้วก็มีฤดูกาลด้วยนะทุกคนมีจัดอันดับฤดูกาล นี่กุญแจน่าจะเป็นซื้อรถอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปลองไปปรับไปจูนดูนะทุกคนเข้าไปกดที่ฤดูกาลดูสิ มีฤดูกาลนี้มีรถขายเห็นไหมมีแลมโบมีชุดแต่ง เนี่ยเกมมันค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มีรับฟรีด้วยเหรออ๋อเป็นอ๋อคล้ายๆเป็น วอลลอนพาสนะทุกคน ทุกๆเดือนมันก็จะมีอัปเดตแล้วก็จะมีแจกทุกๆเดือน เห็นไหมแจกอันนี้ก็ถ้าคนเติมนะ สมมติคนเติมวอลลอนพาสเหมือน Free Fire อะไรเงี้ยเติมคนเติมก็จะได้นี้ข้างบนคนไม่เติมก็จะได้ล่าง กุญแจนะทุกคนเห็นไหม คนเติมก็จะได้ชุดแต่งของแลมโบด้วยโอ้เท่จัดอ่ะเข้าที่ลูกกุญแจ ซื้อรถนะครับซื้อรถ มีอะไรให้ดูหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ เกมค่อนข้างจะกราฟิกสวยนะทุกคนนะดูดิ กราฟิกมันสวยนะมันไม่การ์ตูนนะทุกคนนะดูดิ ดู EP ดิ EP มันสมจริงมาก ดูรถ มีหลายยี่ห้อนะทุกคนนี่ รถเยอะมากอ่ะกดผิด รถยี่ห้อเยอะมากทุกคนนี่ EK EK นี่ EK ขวัญใจนะครับ โหรถมันสมจริงนะทุกคนนะแต่ก็ยังไม่มีโลโก้ เพราะว่าโลโก้มันแพงไง ลิขสิทธิ์โลโก้มันแพงนะมาดูรถ ไอ้พวกนี้ เกมมันค่อนข้างจะใหม่อยู่นะมันก็ยังไม่ได้อัปเดตรถมาเยอะนะทุกคนนะ นี่นะ เห็นไหม มี R34 ด้วยนี่พี่ต้องซื้อคันนี้แหละ ราคาเท่าไหร่100ทองนะทุกคนนะเห็นไหมเป็นทองตรงนี้ไหม100ทอง จะมีเงินในเกมที่อันนี้คือเงินในเกมที่สามารถซื้อได้นี่ตรงนี้ แล้วก็เก็บสัก 6,000 อะไรเงี้ย 60,000 6,000K อะไรเงี้ยก็ซื้อได้แล้วนี่รุ่นนี้เท่ว่ะ เป็นรถแบบ รถซิ่งในตำนานเลยเนี่ย TOC เท่จัดกราฟิกมันสวยอะพี่ชอบนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ขายรถก็มี ตอนนี้เราไม่มีรถในโรงงานเลยนะ นี่คือโรงงานของเราต้องซื้อรถก่อนนะทุกคนเนี่ยมีตั้งอยู่เท่าไหร่ 80,000 ใช่ไหม เนี่ยมาถึงมาให้ 80,000 ต้องซื้อรถก่อนนะไปซื้อรถสักรุ่นหนึ่ง ก็คงต้องซื้อ EK อ่ะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่มีรถ ตัวนี้เป็นเงินเติมใช่ไหมอุ้ยสวยจัดทุกคนดูดิ โหแบบมีแบบรถที่แต่งไว้ให้แล้วแล้วแบบสวยมากแต่งเหมือนของแท้เลยเหมือนรถจริงมาก นี้แลมโบต้องเติมนะเป็นแบบ น่าจะเป็นซื้อบัตรนะ พี่คงต้องซื้อ EK อ่ะไม่ใช่ EK EP 89 ทุกคนตัง พอหรือเปล่า 70K น่าจะพออยู่มั้ง แต่มันไม่ ดูความแรงไม่ได้นะ มันมองไม่เห็นความแรงอะทุกคนแต่ไม่เป็นไรถือว่าเรา เป็นสาวก EK เราก็ต้องซื้อ แล้วกดซื้อยังไงกดมุมขวา คุณแน่ใจหรือว่าเราซื้อรถซื้อเรียบร้อยทุกคนคันแรกเราต้อง EP 89 แน่นอน นี่มาแล้วเราสุดเต้าหู้ของพี่ ทุกคนนี่แหละ อ่ะพี่ไม่รู้ซื้อถูกซื้อผิดนะเฮ้ยมีไฟใต้ท้องด้วยว่ะเหมือนมันแต่งมาให้นิดๆว่ะทุกคน ไปแต่งกันนี่มีอะไรเขาเรียกอะไร เครื่อง ซื้อเครื่องวัดปริมาณ เป็นภาษาไทยด้วยชอบว่ะใช้ เปิดใช้งานการเปลี่ยนชิ้นส่วนรถยนต์ ต้องเปิดเท่าไหร่ 5,000 บาทในการเปิดอ่ะเปิดไป 5,000 บาท ต้องซื้อโหดูดิทุกคน เปลี่ยนโทโบอุ้ยอะไรครับเนี่ยอย่างนี้ต้องใส่โทโบก่อนแหละ ติดตั้งแล้วอ้าวติดตั้งให้แล้วเหรอเจ๋วดิ ต้องซื้ออ๋อต้องซื้อเครื่องอัดตัวนี้เท่าไหร่ 30,000 โอ้ไม่มีตังค์ ดูอันนี้เปลี่ยน ตัวนี้ติดตั้งแล้วเปลี่ยนเพลาเบี้ยวเพลาลูกเบี้ยวนะ ติดตั้งให้แล้วทุกคน เฮ้ยดูล้อยางสิ มีอะไรให้ติดตั้งเฮ้ยโช้คอ๋อโช้คต้องติดตั้งตัวนี้เท่าไหร่ 8,000 ก็ซื้อดีครับ ยังเดี๋ยว เราจะติดตั้งเพลาข้อเหวี่ยง อ๋อติดตั้งตัวนี้ 30,000 ไม่เอาไหม ดูไอ อ๋อแบตเหรอจะติดตั้งตัวชาร์จ ECU เป็นกล่อง ECU ทุกคนนี่ แล้วก็มีดัมมีเบรกมีโอ้ยเดี๋ยว เอากล่อง ECU ก่อนเลยจัดกล่อง ECU ก่อนเลย มันจะทำให้รถเราแรงขึ้นตังเหลือ 5,000 แล้ว <laughs> ไหนดูที่กล่อง ECU อ่ะเราได้ยัง พอเราซื้อปุ๊บมันจะติดตั้งให้เลยทุกคน นี่อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยติดตั้งแล้ว อันนี้ดิสเบรกเหรออันนี้ต้องติดตั้งนี้ 25,000 ต้องเก็บตังค์ อันนี้ ชุดเครื่องมือ มาเดี๋ยวเราไปลองแข่ง อุ้ยมา ไม่รู้ความแรงดูกราฟก่อนนะไม่รู้ว่าความแรงรถเท่าไหร่ กดนี่คืออะไรอ๋อรางวัลการชนะ เปลี่ยนชื่อใช้เงิน 8,000 โอ้โหยังไม่มีตังค์ครับ ตังค์หมดไปแล้ว หมุนสุ่มอันนี้กล่องสุ่มทุกคน เอาหมุนฟรีไปหนึ่งรอบ หมุนฟรีไปหนึ่งรอบขอเงิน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 เอ้ยได้ 5,000 ได้ 5,000 ได้ 10,000 10,000 10,000 โอ้โหได้ 5,000 โอ้หมุนรอบละ15ทองนะทุกคนแล้วก็หมุนรอบละ100กล่องขวัญ เมื่อกี้เรากดดูวิดีโอแล้วก็ได้หมุนฟรีไปหนึ่งทีโอ้โหได้ 5,000 มา โอเคมาหมุนฟรีได้หนึ่งรอบแล้วก็ดู YouTube ได้หนึ่งรอบโอเคมีเงิน50,000แล้วขอเปลี่ยนชื่อหน่อย เขาอยากเปลี่ยนชื่อจังเลย เปลี่ยนชื่อ เป็นภาษาไทยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเปลี่ยนชื่อได้แล้วเป็น SD1 Shadow X <laughs> วัดความเร็วเป็นกิโลเป็นไมล์เราวัดเป็นกิโลแล้วกันครับมันจะได้รู้ ตัวนับ FPS ตัวนับ FPS ไม่รู้อ่ะ ตัวจำกัด FPS ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะ45แล้วกัน ควบคุมเสียงเปลี่ยน อะไร layout กดปุ่ม แถบ มีอะไรเนี่ยแถบชื่อเล่นมีชื่อเล่นดนตรีอ่ะเปลี่ยนกราฟิก ก็ให้มันเป็นออโต้ไป นี่คืออะไร เกินความเร็วใต้กล้องอ๋อนี่มีกล้องจับความเร็วด้วยเหรอ แค่เกินความเร็วก็ได้ตังค์นะใส่ในโต50หน่วยอุ้ยใส่ได้ด้วยเลย ใส่ดิใส่ดิ <laughs> โอเคปะเราเอาไปทดลองการเล่นเลยดีกว่ากดเล่นเลยนะครับทุกคนไปเลยปึ้ง โอ้โห เข้ามาในตัวเกมแล้วทุกคน นี่ดูกราฟิกเหลือล้ำมากเฮ้ยเดี๋ยวมีเก็บ เทอร์โบด้วยเหรอ เก็บเทอร์โบป่ะได้ป่ะไม่ได้ดิ อ๋อถ้าเราเบรกจะกลายเป็นถอยหลังนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเกมจะแบบ จะน่าเล่นขนาดไหนนะ อุ้ยอุ้ยอ๋อพอเราเก็บแล้วมันจะมี boost ออกข้างหลังหมดแต่ มากอ่ะอุ้ยแต่ เฮ้ย drift ได้ ลองเก็บดูสิ มันให้เราทำอะไรไม่รู้ทุกคน เนี่ยพอเก็บแล้วมันก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวมีผู้เล่นด้วยทุกคนนี่เห็นไหมผู้เล่น รอด้วยดิเพื่อน ไปไหนวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวจะเปิดไมค์ได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยว รอ ไปไหนวะ เดี๋ยวใส่อมยิ้มกัน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนฮัลโหล ฝรั่งปะวะ
เพื่อนฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล EK ครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เปิดไมค์
ไม่ได้ยินนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะครับอะไรนะครับ มีผู้เล่นด้วยว่ะแต่ว่ามันเกมนี้มันไม่สามารถลงรถได้ว่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพิ่งเล่นใหม่ครับ
เหมือนกันครับผมเพิ่งโหลดมาเมื่อวานครับ
เออเกมมันมีอะไรให้ทำมั่งอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ผมก็เนี่ยไล่ทำภารกิจอะไรของมันไปเรื่อยเลย
อ๋อมันมีภารกิจใช่ไหม
เล่นได้2 วันนะ ใช่ครับใช่
อ๋อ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 
ตั้งแต่งรถไปเรื่อยเลยอย่างนี้
มัน มีอะไรทำ
ค่ะ
มันมีอะไรให้ทำมั่งอ่ะนำไปหน่อยดิ ผมยังไม่รู้เลย
ครับ
อุ้ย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 ใครชนตูด ใครชนตูดวะ เอ้ยนักเลงเหรอ เอ้ยขับรถโหเกมนี้แม่ง
สีดำนี่
ชนกันได้ว่ะ
GZL
เกมมันชนกันยับเลยว่ะ
พานำหน่อยได้ไหมครับ GZL
อะไรครับฮัลโหลเออ GTL อ่ะนักเลงเหรอครับ คิดว่าเท่
Yes.
คิดว่าเท่เหรอ
Where you come from?
I come from Thailand <laughs> เอ้ยนายพาไปทำภารกิจหน่อยดิเราเพิ่งเล่นเมื่อกี้เองอะ
Yes, thank. No, no, no.
No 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 หัว no เลยเหรอ
ได้ครับได้
เดี๋ยวนายโอ้โหรถสวยว่ะถอยหน่อยดิ
น่าจะได้ตังค์เยอะนะ
เอ้ยแล้ว เดี๋ยวไปหาตังค์กันดีกว่าปะหาตังค์ ไปนายนำไปเลยครับตามไปตามไป
โอเค ครับ
Yo, yo, yo.
โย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  รถแม่งโคตรแรงอ่ะทุกคน เฮ้ยเกินไปแล้ว โอ้ยรถมันแรงจังวะกดน็อตดิปื๊ดปื๊ดโอ้โหหัวน็อตมันเก็บมันใช้ได้นะทุกคน เดี๋ยวมีเด็กใช่ไหม เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปไหนแล้ว เพื่อนเพื่อนใจเย็นเนี่ยรถเราช้าจอดรอก่อนรอก่อน โอ้โหมีแต่รถแรงๆอ่ะ
แนะนำไปเล่นด่านระเบิดนะพี่ถ้าจะฟาร์มแรกๆอ่ะ
No, no, no.
ด่านระเบิดเหรอ
ใช่พี่ใช่
เดี๋ยวพาไปทำอะไรก่อนแล้วกันนะ
นำหน่อยได้ไหมครับ เล่นเหมือนกัน
โอ้โหโดนชนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยขับรถกันน่ะ นายขับรถอะไรเนี่ยเฮ้ยเราขับไม่ตรงเลนว่ะ
กี่แต่ผม ห้องให้ฟาร์ม
เฮ้ยเราขับเราผิดเองแหละเราขับไม่ตรงเลนว่ะ เราต้องขับเลนขวาดิรถเมกันน่ะรถเมกาต้องขับเลนขวาดิ
มันกดเพิ่มเพื่อนยังไงอะครับ
ไม่รู้น่าจะเป็น add เพื่อนข้างนอกอ่ะเราต้องเอา ID เพื่อนมาใส่
ชื่อเพื่อนแล้วก็กดรูปบวกอ่ะกดบวกอ่ะ
อ๋อกดรูปโบกแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปนึงนะ กดที่รถใช่ไหม เกมมันบังคับยากว่ะกลายเบรกกลายเป็นถอยหลัง ไม่ได้
โอเคตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
อ๋อเหรอครับโอเคโอเค
ออกไปหน้าล็อบบี้อ่ะแล้วกดไปที่เพื่อนอ่ะ เวลาผมสร้างห้องอะให้กดเข้าไป
อ๋อครับครับได้ครับ
เล่นเล่นกี่คนเนี่ย
เล่นคนเดียวครับเพิ่งเล่นเมื่อกี้เองครับผม
คนครับ
ยังเล่นไม่เป็นเลยครับยังเล่นไม่เป็นเลย
เล่นดำน้อยน้อยโอ้ย
อะไรครับนี่ไปนำไปหน่อยดินำไปหน่อยดิ
มีใครหา
ไปหาพาไปหาเงินทำภารกิจหน่อย
ไหมครับมี คนเดียวครับ
พาไปหาเงิน
ครับ
ในห้องนี้มีผู้เล่นกี่คนเนี่ย
นั่นไงพี่
ห้องหนึ่งมีผู้เล่นกี่คนไอ้ที่แสงแสงเป็นอะไรอะ แสงสีฟ้าคืออะไร มีแต่รถ เฮ้ยพวกพี่ไม่มีแต่รถแรงๆว่ะพวกพี่อะขอเข้าแก๊งด้วยดิครับ น้องน้องมาส่งเต้าหู้อะครับโอ้โห เฮ้ยเองก็ขับแรงเกิน
รถในตำนานเลยครับรถส่งเต้าหู้
ใช่ใช่ผมรถส่งเต้าหู้ผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้เองครับไม่รู้เรื่องเลย รถมันมีเกมมันมีให้ทำอะไรมั่งโอ้โหดูดิดูดิ ทำไมต้องชนด้วยอะครับ ใจเย็นดิครับใจเย็นดิครับเพื่อน เกมแม่งชนแบบเกมแม่งชนได้แบบสะใจมาก อยากแกล้งใครนี่คือชนยับ มันไม่มีคนขับรถมันไม่มีคนขับรถใช่ไหมรถเป็นรถผีใช่ไหมไม่มีคนอยู่ในรถ
ใช่ครับรถไปเอง
เออมันไม่มีคนในรถเดี๋ยวช่วยไปทำภารกิจ
โต้ด้วย
ขายไหมครับพวกมา
มันมีภารกิจอะไรให้ทำบ้างอะครับมีภารกิจอะไรไม่ทำบ้าง
ขายไปอยู่
ไม่แน่ใจเลยครับตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือมีดิฟและได้ตังค์แล้วก็แข่งรถเนี่ยครับที่ผมเล่นมานะสองอย่างเนี้ยผมรู้แค่สองอย่างเอง
แข่งความเร็วครับแข่ง
อ๋อมีแข่งความเร็วด้วย
ความเร็วกับมงกุฎ
อ๋อ อ๋ออยากมีรถเท่ๆแบบพี่มั่งจังเลย
อะไรครับ
จะทำไงให้ได้รถเท่ๆแบบแลมโบแลมโบต้องเติมใช่ไหม052
ผมว่าเกมนี้นี่เติมเอาเรื่องอยู่นะ
เหรออ๋อเติมแพงเหรอเฮ้ยเฮ้ยแข่งกันแล้วแข่งกันแล้ว
ขั้นต่ำผมเห็นมัน 150
ใช่ครับ เติมแพงมากเกมนี้
ขั้นต่ำเท่าไหร่นะ
พี่กดหัวใจให้ผมนะดิพี่ใจให้ผมนะ
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
ตรงชื่อผมแล้วกดหัวใจค้างไว้อะ
เดี๋ยวหาไม่เจอวะตรงปุ่มแชทเหรอ
ใช่พี่ใช่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดี สวัสดี นี่คุยแชทกันได้นะทุกคน เดี๋ยวนั้นเราชื่ออะไรนะ C
บ๊อบบาเล่พี่บ๊อบมาเล่
บ๊อบมาเล่ใช่ไหมแป๊บนึงนะ กดตรงข้างบนนะทุกคนนี่กดข้างบนแล้วก็กด บ๊อบมาเล่กดหัวใจให้
กดหัวใจให้เร็วนะเพื่อน
ผมกดหัวใจให้แล้วนะครับบ๊อบมาเล่
อ๋อ
ขอบคุณครับ
กดหัวใจค้างไว้แล้วมันก็จะมีคะแนนขึ้นใช่ไหม กดค้างไว้
ครับ มันจะได้อีโมจิด้วยอะ
อ๋อขอบคุณมากครับกดให้ผมแล้วใช่ไหม เนี่ยทุกคนกดตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมข้างบนตรงนี้
ครับ
ผมเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะครับทั้งสองคนเลย
กดให้ผมด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหชนเกิน
โทษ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 
โอ้โห มา เอ้ยภารกิจจับเวลาว่ะทุกคนนี่ กดตรงนี้มันจะมีภารกิจขึ้น รอการเข้าร่วมมาทุกคนมาก็มาดีครับแข่งอ่ะ
โอ้โห เฮ้
ไปแล้ว ไปเลยโอ้มาดีครับ
มันมีอีกด่านหนึ่งครับที่มาเป็นแข่งรถอะนั้นก็เลย
ทำไมมันช้าจังวะรถ ช้าจังวะ โอ้ยสู้ไอ้รุ่นนั้นไม่ได้ว่ะอะไรวะน่าจะเป็น
มีให้
ไม่ได้เลยไม่แรงเลย
ขาดอีกคนนึงอ่ะ
เพื่อน
เฮ้ยต้อง
เดี๋ยวผม
ผมขอ
เก็บน็อต
จะพา
เงินไปซื้อ
ว่ะทุกคน
ไปฟาร์มระเบิด
รถแดง
เราเห็นน็อตเราต้องเก็บน็อต
สี่คน
เราใน store นี่เห็นไหมกล้องเนี่ยภารกิจ
ขาดอีกคนหนึ่งเหรอครับ
ครับ
เก็บกล้อง เดี๋ยวไปทำ
ในห้องนี้มีใครจะไปด้วยไหมครับ
สีฟ้า
ผมครับ
โอ้โหเข้าเส้นชัยว่ะ
มีคนไปด้วยแล้วครับ
โอเคครับครบแล้วครบแล้ว
มี มีครับ
เดี๋ยวเก็บน็อตก่อน
อันนี้ออกเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมบอกรหัสเดี๋ยวผมบอกรหัส
นี่ไงเก็บน็อต
บอกนะครับโอเคครับ
ใน store อุ้ยเท่ว่ะ เกม เล่นแล้ว เนี่ยมันมีแชทด้วยอ่ะ
รหัสห้องพี่รหัสห้อง
เริ่มภารกิจเอ้าเดี๋ยวมีภารกิจ
โอเคครับ ชื่อห้องนี่ชื่อบ๊อบมาเล่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเราต้องกดเข้าไปตรงนี้นี่ไง
ชื่อสั้นๆดีกว่านะชื่อบ๊อบอย่างเดียวก็ได้
ภารกิจกดที่ภารกิจผู้เล่นไม่เพียงพอมันต้องให้ผู้เล่นเพียงพอ
โอเคครับ
ต้องให้เพื่อน มีภารกิจหลายอย่างนะทุกคน มีภารกิจหลักมีภารกิจ ได้เป็นอีโมจิอ้าวนี่ไงภารกิจ เลยปื๊ดปื๊ด เก็บน็อต เก็บใน store อุ้ยอ๋อต้องวิ่งไปตามเส้นว่ะ ทุกคน โอ้ยโค้งหลุดโค้งหลุดโค้งหลุดโค้งเร็ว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 มีเวลาอยู่ทุกคน ผมมีเวลาอยู่ โอ้ไปเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหแม่งเลี้ยวยากกันนะเนี่ย แต่แม่ง drift ดีว่ะชอบว่ะชอบเกมที่มัน drift ขิง drift ง่ายๆอย่างเงี้ย ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวกด drift นี่โอ้โหเท่จัด drift กดเบรกมือนะทุกคนเนี่ยเบรกมือ drift เลย ชอบมากเลยพี่ชอบเกมที่มัน drift แบบเนี้ย เฮ้ยเข้าแล้วเข้าเส้นชัยแล้ว drift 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 จู้เงี้ย drift เข้าด้วยเป็นไง ได้ละสำเร็จภารกิจ
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า
ได้คะแนนด้วยทุกคนเห็นไหมมันจะมีคะแนน นี่ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวไปหาพวกนั้นก่อน เดี๋ยวปิดคลิปนะทุกคนเดี๋ยวขอแบบไปหาพวกรถเท่ๆก่อน กดไลค์ให้เลย นี่ได้อีโมจิมา อีโมจิแบบธรรมดานะทุกคน เดี๋ยวไปหาแข่ง หาคนแข่งก่อน รับเข้าแคนเหรอ ตอนนี้พี่ยังไม่สร้างแคนนะทุกคนนะพี่ขอแบบศึกษาเกมหน่อย มันมีอะไรให้ทำอีกไหม อุ้ยอะไรวะเนี่ยลูกกล้องคืออะไรวะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆก่อน โอ้คันนี้วิ่งเท่าไหร่เนี่ยวิ่ง100 กว่า โอ้โห มาเดี๋ยวคลิปจะนานเกินเดี๋ยวพี่ขอปิดคลิปนี้ก่อน มีคนอยู่ไหมหูยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับแคนเจแคนอะไรเนี่ยแคน GZL เหรอ GZL GZL 04 GL 52เหรอ ทำไมโคตรเท่เลย GZL อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลอยู่เปล่าอ่ะโอเคทุกคนไม่มีคนอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ขอปิดคลิป นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วกันนะทุกคนพี่ชอบเกมแบบนี้หวังว่าจะไม่มีเกมนี้จะไม่มีนี่นะ จะไม่ บั๊กเบิร์กอะไรเงี้ยพี่ชอบเกมแบบที่มันเล่นแบบเอาความสามารถมาใช้กัน อ่ะจะได้สนุกนะทุกคนกดเบรกก็คือค้างไว้ก็คือถอยหลังนะทุกคนนะ เนี่ยกดอย่างนี้ก็จะเข้ามาอย่างนี้ก็มีภารกิจเพิ่มเริ่มขึ้นมาแล้วก็กดภารกิจทำไปโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนเกม Turning Club Online นะทุกคนนะเป็นรถผีนะขับนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะคลิปนี้ก็เกมนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยว จะดูใหม่นะทุกคนมีคนทักมาด้วยเห็นไหม ได้อยู่ในกลุ่มไหม ครับ <laughs> ไม่รู้อะครับ โอเคมาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ยโดนชนอีกแล้วชนเก่งจังวะ
โทษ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 
นายก็โหดเกิน นี่ทุกคนมันมีแบบเปิดเขาเรียกอะไรเ
อะไรก็มันเบรกไม่ได้อ่ะ
ปิดแบบโหมดถ่ายรูปได้คนนี้ไหม มันจะหมุน
อันนี้ทำไงก็มันเบรกไม่ได้อะ
เป็นโหมดถ่ายรูป แสดงซ่อนชื่อเล่นเห็นไหม โหแข่งกันอีกแล้วไปแล้วโห โคตรโหดโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม
รถมึงแรงไงเฮียมึงมาแข่งกับรถจักรยานอย่างกูเนี่ยนะ
ไปแล้วครับ โอ้โหใจเย็น
กูเลยอย่างชอบ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิเพื่อนใจเย็น สังคมเกมเราต้องดีสังคม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วไปก่อนนะครับไปส่งก่อนนะครับทุกคนไปแล้วอยากใส่ เต้าหู้ไอ้ที่เป็นภาษาจีนเนาะไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ